ยินดีต้อนรับสู่อ้ายเรือไปแล้ว No no my boat โอเคนะครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่เกม Final ไม่ใช่ ก็ยินดีต้อนรับสู่เกม Tales of Eternia นะครับ อืม คราวนี้เราก็จะมาที่นี่แหละ เรือมันไปละช่างมันอืม ฮัลโหล นะฮะ ก็ไม่ได้ cast กันนานนะครับ เนื่องจากว่าเราแบบว่านะ ติดสอบนะอ่าก็มานิดหน่อย เออพูดดีๆกันนะ ก็เป็นว่าคือแบบผมมาติดสอบนะหนึ่ง ซึ่งแน่นอนละมันมันต้องแบบไม่มีเวลาในการ cast เกมหรือเล่นเกมนะ แต่ก็โอเคนะ ผลสอบก็ไม่ค่อยสักเท่าไหร่หรอก เออ ตามนั้นอะมีเงินอยู่ตั้งเยอะเนี่ยไม่รู้ทำอะไรดี รวยก็รวย เชื่อ ไม่ใช่ อ่าทางนี้ล่ะ อ่ะ ไป Let's go Hello friend Hello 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 Hey say the man Nobody nobody want you โอเค ให้เราไปทางถ้ำนะครับ เออว่ะ มันต้องให้เรามุ่งหน้าไปทางถ้ำนี่ว่ะ เพิ่งนึกจำได้นะครับ แล้วกูมาทางนี้ทำไม ไอ้ยะฮะ ไอ้ยะ Hello What's up bros My name is On duty. Oh shit.
Let's do it.
Come on.
Demon Hammer!
อ่าเอาเอากด X เนาะโอเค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 อ้าวอ้าวอ้าวว้าวว้าวว้าวเฮ้ยพูดจำไม่พอ
Did we get him?
ฮะอะพูดอะไรนะเอาใหม่สิ Let's go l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 et's go Wow เมื่อยหนักพุงกินมาม่าเออเออ Nostos Cave ทำซึ่งก่อนอื่นขอ save ก่อน นะ เสียงดังไปหรือเปล่า โทษที ถ้าเสียงดัง เนื่องจากว่า feeling มันแบบบันเกิดนะ เหมือนกับถูกอัดอั้นนะ โอเคครับ เราไปเจอกับน้องงู อ่าอ่าโอเคเฮ้ยอ้ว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 พูดจะไม่พอเลย นั่นพูดจะไม่พอ เอ้ย ง่วง โอเคเฮ้ยเฮ้ยอะไรมีบอสออกมา เฮ้ยบอส Hello friend วู้ ว้าว ว้าวไข่นั้นดูดีจังเลยดูเจ๋งมากอืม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  ไข่นี่เราจะไม่ขายนะจ๊ะเพราะว่าสิบปีมันจะออกมาครั้งหนึ่งนะ อ่าฮะไม่ใช่ เราไม่ขายมันหรอกถึงแม้ว่ามันจะราคาประมาณ สี่พัน สี่พัน การ์ดนะครับ อ่า ใช่แล้วเพราะอย่างนั้นพวกเราจึง อะไรเนี่ย partner ไรเราจึงมาทำงานพิเศษ แล้วคุณจะเอาไข่นี่ไปทำอะไรครับ นี่คือไข่ของหมีเฮ้ยหมีมันออกลูกเป็นไข่เหรอ เฮ้ยมันออกลูกเป็นโตไม่ใช่เหรอหมีอ่ะพี่หมีอ่ะพี่หมี ไม่ใช่นะครับก็ไข่ของหมีนั่นเองนะ มีราคาที่แพงมากแล้วก็มีพลังในการรักษาที่มหัศจรรย์เราหัน เออใช้ได้มาจากข้างในจากภูเขาข้างในนะแต่เรา คงจะ คงเราเราคงจะต้องหนีจากไอ อ่าผู้ปกครองหมีหรือคือพ่อแม่หมีมัน ลูกถูกลูกถูกขโมย เรานะไม่โชคไม่เรานะโชคไม่ดีโชคโชคไม่ดีมาก เอ่อเนี่ย อะไรอะไรแต่แต่พ่อค้าของเราไม่ใช่ที่ <coughs> เอ่อแต่พ่อค้าอย่างเราก็มีจิตวิญญาณ ที่ไม่ตายที่นี่เหรอ เพื่อคู่หูของเรานะ เราจะต้อง มาเอางี้ทุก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 ครั้งนะ เจ้าสนใจที่จะเข้าเข้าไปข้างในหาไข่ของหมีไหม อ่ะมีขายด้วยเหรอครับ อะไรอย่าง Dark Water Darkness Enemy Encounter What's ทำให้เจอ monster มากขึ้นนะครับส่วนเจ้านี้จะทำให้เราไม่ต้องเจอกับ monster อันนี้ Life Battle ก็โอเคอ่ะขอดองไว้ไว้หน่อย เออเจอเจอเจอขอดองไว้เยอะเลย มันคือเพิ่มเลือดนั่นเองครับแล้วก็มีโอเค นี่ต้องมียารักษาโรค ต้องมีหมอประจำบ้านนะครับ ไปนะป้า ไม่เอาป้าผมผมผมกำลังจะโจรป้าผมขอกลับเข้าไปก่อน Hello Hey Is this a child moving movement uh, movement here is affected by time อ่ะ เราจะต้องไปปล่อยน้ำก่อนนะแล้วคือเราจะต้องเดินไปทางน้ำนะครับ เดินตามเสียงหยดน้ำ กูไม่รู้เรื่องเฮ้ยเฮ้ย Yo what's up What You are kidding fucking me?
Hey, Keel! Are you okay? Should we camp?
อ๋อ เฮ้ยคิวเธอสบายดีไหมไม่ใช่เธอไหวไหม หรือเราจะมาตั้งแคมป์ตรงนี้ดี
No, no, I'll be fine.
ไม่ไม่เลยนะฉันสบายดีนะฉันไหวอยู่ <laughs> อ่อนอ่อน
We've grown and learned to say complicated stuff.
เออ
But when you get right down to it, we never really change, do we?
ถูกต้อง <laughs> เราเติบโตขึ้นเราเติบโตขึ้นมานะแล้วก็เรียนรู้หลายๆอย่างนะแต่เมื่อเราอะไรเนี่ยไลฟ์สไตล์ไปทางขวาลงไปทางขวาล่างเหรอ ของมันเราก็ไม่เราก็ไม่เริ่มจะเปลี่ยนแปลง ใช่ไหม
You could say that again. Nothing at all.
อ่ะนะไม่ต้องพูดอย่างนั้นอีกนะ อืม เราไม่เราไม่อยากได้ยิน ไม่ใช่นี่มันอะไรเนี่ยนี่มันตัวอะไรเนี่ยอ้ายด้วยอ้ายอ้ายอ้าย เออมันจะมันจะกัดขา หนู
I'll fight you!
ฉันจะตบแกเออสู้ headshot โอ้ shit อ่า
It's all right now, Keel.
ไม่เป็นอะไรแล้วใช่ไหมคิว เออเกือบไปแล้วล่ะ เกือบโดนรับประทาน
I I said it's all right. <laughs>
พากันร้องไห้เด็กน้อย ฉันบอกว่ามันปลอดภัยแล้วอ้ายไม่ใช่ นี่ครับตอนเด็กนะครับซนมาก
Well, at least it looks like he doesn't cry anymore.
ใช่ ซึ่งเหมือนเหมือนตอนนั้นเราอย่างไรก็นะไม่ได้ร้องไห้คนเดียว ไม่ใช่ไม่ใช่เฮ้ย
Keel, are you all right?
ไหวไหมเนี่ยคิว
Of, of course.
แน่นอน เอ้ยปล่อยนิ้วไป เอ้ย เออเงียบ
But his adolescent charm sure is gone.
ดูเหมือนเราจะต้องพักก่อนเนาะ <laughs> อ่ะไปเราไปต่อคิวบอกไม่ไหวแล้ว อาจจะเฮ้ยจากนั้นขอกลับไปก่อนแล้วกันนะ จะเอาไปเอาของข้างบนไม่ใช่อะไรหรอก
Let's do it.
Let's do that แมะแมะแมะ
Palm strike!
พูดจาไม่พอเลย
Fireball!
อุ้ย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  อ้วอ้ว อ้าว
Fireball!
มันคอมโบไม่ได้แล้ววะ ลืมคอมโบไปแล้วอะทำไงอะ อืม ขอบใจเจ้ามาก เฮ้ยมีน้ำด้วย อืมเอาเข้าไป เฮ้ยเจอเฮ้ยเป็นออเรนเจล กระโดดไปได้ไหม
Let's do it.
เฮ้ยโกดมันคือสเปกเตอร์นะครับสเปกเตอร์ที่มีความหมายว่าเป็นนักอ่าเป็นนักล่านะครับ
Triple Blossom.
อืม
You can't beat me.
แกจัดการฉันไม่ได้หรอกนี่ you can't beat me you can't beat me right come on man โอเค โอ้เจ มาสตี อะไรชื่อเนี่ยสไป แต่ว่าอะไรวะ อ่า power egg อ่าไหนก็มีคำไม่ดีนะ
Did we get him?
ได้เนี่ยได้คำคับเบอร์อะไรเนี่ยไม่ทันละโอ้โถเอ้ย แหม นี่สติลของพวกก็เป็นพานาเซลบอทเทิลนะครับเป็น อ่ายารักษาโรคก็มีพอนเทคโปรเทคเตอร์โปรเทคเตอร์คืออะไรใช่ไอโปรเทคเตอร์ฉายหนังหรือเปล่า นะ เอออาจจะเป็นอันนี้แหละ โปรเทคเตอร์ของพระเอกตายแล้ว วิตายตายของพระเอก ไหนดูสิ จะเฮ้ยอาจจะเฮ้ยนี่แหละครับใส่โปรเทคเตอร์มันถึกขึ้นเยอะ โอ้โหใส่ขวานกับใส่เจ้านี่ใส่ขวานดีกว่าครับ ใส่ขวานแล้วจะดูดีเป็นเท่าตัวเป็นทวีคูณ เฮ้ยเดี๋ยวนะ แล้วขึ้นไปยังไงล่ะเนี่ยฮะ
Let's do it.
Let's do that ไม่รู้เอาขวานฟันก่อนอ่าอ้ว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 
Swallow Dance.
โซลแดน นั่นนะ อ้าวตีมั่วก็ตายเว้ยดี อืม แหลมอะ ไปก็ได้วะ ไม่อยู่กันเฮ้ยของโอ้โห ว้าว ได้บังเกอร์นะครับบังเกอร์นี่เป็นเกาะแน่นอนเดี๋ยวผมเวอร์นะ โอ้ยแหลมเป็ดเหลือเกิน เป็นคนแก่แล้วไม่ใช่
Let's do it.
เจอสไปค์แล้ว ใช่สไปค์นี่ป่ะ อ้าว อะไรอะไรคืออะไรของแกเมโลดี้ แกทำอะไร จะเฮ้ยเป็นเชนอาร์มนะครับเชนอาร์มนี่จะเป็นของฟาร่า เฟร่า ใช่เราออกอย่างให้ถูกนะครับ ชื่อฟาร่าไม่ใช่เราออกเราอ่านออกเสียงว่าเฟร่านะครับเฟร่าเฟร่า โอ้ยจะเฮ้ย อะไรเนี่ย หมีไข่หมีหมีไข่ ไข่หมีเย้เย้ เราตีไข่หมีให้แตกก่อนนะ มาจัดการกันเถอะนะเรามากระทบไข่กัน ตายและเสียวไข่แน่ๆนี่เนี่ยนี่แน่เสียวไข่ป้านี่แน่
Swarm!
สวอเร
Fireball!
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอื้อหืออื้อหืออื้อหือนี่จิ้มจิ้มอื้อหือบล็อก
Aqua Edge!
อควาเอ็ก
We did it!
ได้เนื้อหมีนะครับมากินมากินเนื้อพี่หมีกัน วู้ โอ้เหนื่อย <laughs> โอ้จัดการได้ง่ายดีนะ นะทำไมแกดูเหมือนจะเหนื่อยอ่ะเออฉันเหรอ ทำไมเราไม่มาพักที่นี่ล่ะ ใช่ฉันก็เหนื่อยแล้วไม่ใช่ฉันก็ต้องการอย่างนั้นอยู่พอดีเลย อ่ะจุดไฟเผากินหมีซะเลยเฮ้ยหยิบมีดออกมาปุ๊บดาบเอาละได้เวลาแล่เนื้อหมี
What are you doing?
แกทำอะไรของแก
Huh?
ฮะ
I'm making jerky.
เอา
If you dry egg bear meat, it makes good emergency rations.
เออถูกต้องกูกูจะแล่เนื้อหมีอ่ะกินป่ะ <laughs> เออเราจะมาแล่เนื้อหมีที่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 ตายกันนะ ถ้าหาว่าแกอยากกินเนื้อหมีก็นะแล้วแต่ของแกแต่ว่ามันมันให้สรรพคุณเยอะมากนะเพิ่มพลังงานด้วยดี ป่ะ
I'm afraid I can't agree.
อ้าว
Over time, egg bear meat undergoes a chemical transformation and loses much of its nutrients.
โอ้โหเหรอครับ มันบอกว่าอ่าฉันน่ะกลัวเอ้ยฉันน่ะ ฉันไม่เอาหรอกฉันฉันกลัวนะฉันไม่ฉันไม่เสนออ่ะนะ เออยังไงยังไงก็ไม่เสนอหรอกเพราะว่าไอเนื้อหมีนั่นน่ะมันมีเชื้อลูกมันนะ chemical เนี่ย chemical transformation เนี่ยแล้วมีอะไรลูกกระบวนกระบวนการเซลล์ผ่านเนื้อเยื่อนะทำให้สูญเสียพลังจากนู่นนี่นั่นนะ เฮ้ย
What are you talking about, Keel? You've never even eaten it.
เฮ้ยอะไรของแกเนี่ยไอ้คิวแกจะพูดอะไรของแกฮะ เอ็งพูดอะไรของเองถ้าหากว่าพูดงี้เอ็งก็ไม่ต้องกินแล้วกันเนาะ
I don't need to eat it to know.
เออ
It's explained in detail in Volume three, Chapter twenty-one of the Leonoa Encyclopedia.
อ่านหนังสืออีก ฉันไม่ต้องการที่จะกินมันหรือรู้หรอกนะ แต่ว่ามันได้ถูกบรรยายเอาไว้ในข้อที่สาม chapter ที่ยี่สิบเอ็ดนะจากลีโอนาร์โดไม่ใช่จากลีโอนอร์นะครับ อ่าเอนซิสเพดีย
Huh.
เฮ้อ
I don't care what it says.
ตบแม่งไง
I eat it all the time, and I know I'm right.
เฮ้อฉันไม่สนหรอกนะว่าแกจะพูดอะไรนะหรือมันจะพูดอะไรนะฉันจะกินตลอดเวลานะเออฉันก็รู้เพราะว่าฉันจะกินมัน
Boys, calm down. Does it matter either way?
เฮ้ย ฉันไม่ใช่เด็กนะเว้ย โอเคนะครับฟาฟาร่าบอกครับว่าหนูหนูใจเย็นนะหนทางยังอีกยาวไกล
Keel, don't even think I'm sharing this with you.
อ่าคิวแกอย่าคิดว่าฉันจะแบ่งปันอะไรให้แกอีกนะ
Fine. I could care less.
ได้ ฉันอ่าฉันก็ไม่สนอยู่แล้วเออ
Boys will be boys.
เด็กก็ยังเป็นเด็กอะเนาะกูจะกินเนื้อหมีก็มาห้ามกินไม่ได้มีกระบวนกระบวนการเชื้อโรคเชื้อโรคเยอะใช่ไหมฮะ ไม่กินก็ได้เอ้ย save ก่อน น่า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  อืมนึกว่าจะมีอะไร อืม มีทางลับไหม เฮ้ยกอง จะเฮ้ย Battle X Battle X is now high tide อ๋อน้ำกำลังจะมาน้ำกำลังขึ้นนะครับ อ๋อได้แล้วเว้ย รู้เทครู้ทริคแล้ว อ๋อดูติดพิษนี่ว่ะ ช่วยด้วยติดพิษช่วยด้วย ได้ orange gel นะครับหนึ่งอัน ประเด็นคือติดพิษ ยารักษาไหมโอ้โหติดพิษเต็มหัวหัวเขียวเลยเนี่ย ตายละตายละยาแก้พิษด่วนแล้วไม่ใช่นี่ไม่ใช่ นี่อะไรเอาบวกวิทเนาะนี่นี่แหมะข้าให้ แหมะชิ้นเดียวรักษามันทุกโรคเลย เข้าใจมากเฮ้ยเดี๋ยวทางขวา Oh no เออต้องจะถูกครอบครัวทำร้ายร่างกายเพราะว่ามาเอาไข่ของมัน ดูเหมือนน่าจะเป็นครอบครัวของลูกหมีไข่หมีเฟ้ย นั่นไข่แตกเหรอ อืม ว้าว ได้ orange gel นะครับ เอากระตุก
Let's do it.
Let's do that นี่สอยไปแล้ว อ่ะอ้าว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  fail
Wind blade!
วุนเบด
All right.
ได้คำได้คำ cucumber นะครับ cucumber คือแตงกวานี่เองโธ่ จำไม่ละมันคือแตงกวาอุ้ยปะโถ จะเฮ้ย ได้เลนนะครับได้เลนนะครับเลนที่อยู่เกาหลีไม่ใช่ โอเคมันน่าจะมีของ และมั้ง เฮ้ยเต็ดเต็ด เฮ้ย น่านัก ทางออกทางออก ทางออกของข้า แหวนของข้า ไม่ใช่ จี โฟร์ Blossom Power Egg ไอ้เจ้าคิวจะไม่แบ่งอาหารไอ้ยอย่าเพิ่งไอ้แฟล่าทำอ่านมันละช็อตฉันเฮ้ย ระวังนะแฟล่าอย่าอย่าอยู่เดียวนะแม่งเธอโดนฉันจับกดแน่ไม่ใช่ ถึงบ้านแล้วใช่ไหม อ้าว กลับด่วนเลย อ่า คือเรายังไม่ได้ของทั้งหมดนะครับเราจึงไม่กลับครับไม่ใช่เรา เราจึงไม่ยอมไปอุ้ยไอ้เจ้าซอมบี้เบเกอร์
Demon Lightning Hammer!
เนี่ย Demon Hammer อะไรวะ
No problem.
Demon Hammer Lightning เหรอ Demon Hammer Lightning Hammer Demon Lightning เออ มั้ง โอเค let's go จะเอาของไม่เอาของ เอาละขอตั้งแคมป์หน่อย ของอยู่ข้างบนจะไปเอาของอ้าว นี่แน่นี่แน่ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้เบค่า ซอมบี้ก็ยังเป็นซอมบี้
We won!
เอ้ยรู้แล้วเราชนะ จะเอาของยังไงวะเนี่ย
Let's do it.
อืมสเปกเตอร์อุ้ยสอยมาถึง
Swallow dance!
อ่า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 เจ๊เกือบอุ้ยอุ้ย
Triple blossom!
อืมอืม อุ้ยอุ้ยไม่ไม่จะตายหรอกน้อง นี่แน่แทงเอาให้
Did we get him?
ไม่อยากไม่อยากซุยตูนี่แหละคือหัวหน้ากลุ่มไม่ใช่ ไม่ใช่ แล้วจะไปยังไงฮะ อ๋อใช่ต้องไปปล่อยไปปล่อยน้ำแต่ปัญหาคือปล่อยน้ำยังไงล่ะจ๊ะ กระจกแตกอีกแล้ว
Let's do it.
ใครรู้วิธีปล่อยน้ำมั้ง ทำยังไง เอาเอาเอาโจ
Fireball!
Fireball Fireball นี่ไง
Don't let your guard down yet.
อย่าตกลงไปไม่งั้นฉันไม่ช่วยแล้วนะอืม อืมอืมเอาติดอ่ะ เฮ้ยน้ำน้ำ เอ หนังสือก็ไม่รู้อยู่ไหน เอ หรือมันไม่มีวะจำไม่ได้แล้วเคยเล่นอยู่
Triple blossom!
อ่ะไม่เป็นไรต่อดีกว่า
Wind blade! Fireball! Ooh, that was close.
อุ้ยเอาไว้ทีหลังแล้วกัน อะไรอะไร ต่อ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  <laughs> โอเคนะครับต่อไปเราก็เดินเล่นต่อซึ่งไปไหนต่อดี เอ้ยเอาเจอ monster เลยทั้งนั้นเถอะ
Let's do it.
เฮ้ยนักมวยอ่าไซเกอร์ รู้จักไซเกอร์ไหมน้อง
Demon Lightning Hammer!
นี่เป็นไซเป็นไซเกอร์เบอร์สิบเอ็ด
Triple blossom!
นี่มันพระเอกชัด
It's over.
นี่พวกเจ้าก็ได้เลเวลช่วยกันเหรอ จะบอกว่าเกมนี้เลเวลเก็บยากนะ เดินล้อป่าแม่งนี่แหละมันสบายสุดละ ขี้เกียจ ว้าว ข้างหน้าน้ำมันอาณาจักรอะไรเอ่ย ทุกคนครับเคยสังเกตเข็มทิศไหมครับว่าเข็มทิศมันรูปร่างลักษณะแปลกๆ
Demon Lightning Hammer!
Demon Lightning Hammer เฮ้ยอะไรเนี่ย ไอไอแก ไอแกไอแก อ่าไอแกตายอะ
No problem!
What What do you mean ฮะ เอ้ย <laughs> ไม่ใช่นะครับ ไหนดูซิได้อะไรเอ่ย เลมอนนะครับที่เราได้มาคือเลมอน Rice bottle and serum อ่ะ serum bottle เซรั่มนะไซรัป <laughs> เอา เรียกเซรุ่มก็ได้อะนะมันคล้ายกันดี สามารถช่วยป้องกันหรือต่อต้านในการแข็งติดพิษ stun ได้และแถม reduce damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย อืมนี่ไง อ่า cucumber หรือว่า cucumber ก็ได้อ่ะ cucumber ก็ได้อ่ะ มันคือ มันคือดีโดไม่ใช่มันคืออะไรวะมันคือแตงกวาเออนี่เนื้อหมีที่หมีไม่ใช่นี่ Battle Axe นะครับ อู้ใส่เลยได้ Battle Axe มาได้เอกเลยใคร มี Spectacle เนี่ย Magic Rain is the scan is the enemy เอช พี attribute and attribute เอาไว้ดู เอช พี มั้ง ไม่เข้าใจอ่ะ ว้าว Apple Gel ต้องสิบห้าก้อนเนี่ยไม่รู้ทำอะไรดี Holy Battle นี่อ๋อทำให้เราไม่สามารถเจอกับ monster ได้หรือคือลดอัตราในการเจอ monster เออน้ำลายกระเด็น <laughs> มันมัน ตอนแรกใช้ saber ตอนนี้เปลี่ยนแล้วเป็น Battle Axe อืม ของมีแค่นี้จน จาก leather ก็เป็น chain แล้ว ลำลำลำ ไม้เท้ากระจอก เพราะมีไม้เท้านี้แหละอยู่ได้ถึงจนจบ <laughs> สรุปว่าตีแรงตีไม่แรงไม่ได้อยู่ที่ไม้เท้าอยู่ที่ skill มันนั่นแหละ <laughs> ว้าวท่าใหม่ ว้าว โอ้ Neosonics is warm Oh yeah Oh my name is Mickey Mouse Hello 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 ไม่ใช่ละไอ้มิกกี้เมาส์ประหลาด นี่เอ่อ message speed สามโอเค save ก่อนลืมไป มือตะซนนะ เอาล่ะก็เอาเป็นว่าเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับสำหรับ part นี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เลยนะ โอเคโอเคเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับสำหรับ part นี้ก็สวัสดีครับ อืม อืม สังเกตดีๆนะครับ ไอ้นั่นไอ้เข็มทิศน่ะลักษณะมันคล้ายๆอะไรป่ะ <laughs> อ่ะไปแล้วไปแล้วไปแล้ว